ทำให้ใหญ่หน่อยก็ไม่ได้
สวัสดีครับทุกคนพบกับ The Outsider Channel นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไป road trip กัน ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่มาก เราจะเริ่มเดินทางจากฟลอริดาไปยังฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูกันว่าตลอดทริปเนี้ยเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ไปตามไปดูกัน การขับรถที่อเมริกานี่นะครับจะไม่เหมือนกับที่ไทยเลย พวงมาลัยจะอยู่ด้านซ้าย เลนซ้ายสุดอ่ะสำหรับรถที่ขับเร็ว เลนขวาสุดอ่ะสำหรับรถที่ขับช้า การเดินทางโดยส่วนใหญ่เขาจะใช้ จี พี เอส ในการเดินทาง ซึ่งไม่ค่อยมีข้อผิดพลาด มีความเที่ยงตรงแม่นยำ ในการเดินทางเราจะขับตามป้ายทางหลวงเป็นหลักนะครับ และเมื่อถึงใกล้ที่หมายก็จะมีป้าย exit ให้ออกจากเส้นทางหลวงนั้นๆ เพื่อไปยังจุดหมายปลายทาง ซึ่งเราอ่ะต้องคอยดูป้าย exit ไว้ให้ดีๆเลย ประเทศสหรัฐอเมริกานี่นะครับเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลกเลย เขาจะมีการแบ่ง time zone ออกเป็นทั้งหมด หก time zone ด้วยกัน จะเห็นได้ว่าบางรัฐเนี่ยอาจจะมีมากกว่าหนึ่ง time zone ซะด้วยซ้ำ เราจะแบ่ง time zone เป็นสีเพื่อให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ โซนสีแดง Eastern Standard Time โซนสีเหลือง Central Standard Time โซนสีเขียว Mountain Standard Time โซนสีส้ม Pacific Standard Time โซนสีน้ำเงิน Alaska Standard Time โซนสีม่วง Hawaii Standard Time ผมไม่ได้อ่านผิดนะครับ ฝรั่งเขาอ่านแบบนี้ Hawaii หลังจากเราขับรถออกมาได้ประมาณ สี่ ชั่วโมง ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยน time zone แล้วนะครับ ถึงแม้เราอ่ะยังไม่ได้ออกจากฟลอริดาเลย แต่มันมีด้านบนของฟลอริดาที่เป็น time zone ของ Central Standard Time เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
เวลาของ Eastern มันอยู่เที่ยงสิบสองนะคะ แต่ว่าเวลานะตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบสองนาที
ลดไปหนึ่งชั่วโมง
ลด ลดไปหนึ่งชั่วโมง มันเป็นเวลาของเซ็นทรัลก็คือนี่ยังอยู่ในฟลอริดานะ แต่ว่าตรงหัวติ่งฟลอริดานิดนึงเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเวลาละ ถึงแม้จะเป็นรัฐเดียวกันก็ตาม แต่เวลาก็มีต่างกันแล้วแต่ว่าอยู่ตรงโซนไหน
ตอนนี้เรามาถึง USS Alabama แล้วนะครับ เสียค่าที่จอดรถคันละ สี่ เหรียญเท่านั้นเอง ที่เนี่ยมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกัน พิพิธภัณฑ์ เรือรบ USS Alabama เรือดำน้ำ USS Drum แล้วก็เสียค่าเข้าชมเนี่ยคนละ สิบห้า เหรียญเท่านั้นเอง นี่นะครับ เราก็มาดูส่วนแรกก่อนนะครับ คือส่วนของพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยพาหนะต่างๆ ที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายกำลังพล ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ ยานยนต์หุ้มเกราะต่างๆ รวมถึงเครื่องมือเครื่องใช้ของทหารนะครับ เครื่องบินที่เห็นนี่ก็จะเป็นเครื่องบินที่ใช้ในการรบจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถขนส่งทหารที่เจ็บป่วยนะครับ รถพยาบาลในสมัยสงครามโลกนะครับ รถยนต์คันนี้ก็เป็นยี่ห้อฟอร์ดติดปืนกลด้วยเห็นไหมฮะ นี่ใช้ในการรบจริงๆ
ที่นี่เคยเจอเฮอริเคนเข้าคาติน่านะครับ หลังจากที่เฮอริเคนเข้าสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี่นะครับ
หมดเลย
หมดเลยต้องมาทำนุบำรุงกันใหม่
ส่วนที่สองนะครับ ได้แก่เรือรบ USS Alabama นะครับ เป็นเรือประจันบานซึ่งใช้งานจริงในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สอง และถูกปลดระวางแล้ว โดยปกติเนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่จะมีเรือประจันบานคอยป้องกันลายล้อมทั้งสองด้าน ซึ่ง USS Alabama ก็คือหนึ่งในเรือประจันบานนั้นนะครับ ภายในเรือเนี่ยจะมีเส้นทางเดิน สาม เส้นทางด้วยกัน โดยจะแบ่งออกเป็น สาม สี เขียว เหลือง แดง ภายในเรือมีห้องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะเดินตามทางเส้นสีแดงก่อนนะครับ
Do you have ก๋วยเตี๋ยว now? This is a Chinese sausage. It's cereal.
Occupation, occupation. What do you do? What do you do?
เป็นที่ไว้ศพไม่ใช่ ในกรณีที่ทำผิดกฎหรือว่าไม่ปฏิบัติตามผู้ผู้บังคับบัญชานะครับ ก็จะถูกขังเดี่ยวนะ
ในสมัยก่อน barber shop ของฝรั่งจะเป็นทั้งร้านตัดผมและร้านเหล้าอยู่ในที่เดียวกัน ในเรือนี้ก็เช่นเดียวกันครับ
ห้องสุขา
คิดดูฮะ ไหนกินมาไหนกินสตอมาเนี่ย คือสิบสองคนได้กินกันหมดนะกิน ห้องไอติมนะครับ มีทั้งที่ใส่ท็อปปิ้ง นี่ Doctor Pepper สมัยก่อน you know อันนี้เป็นห้องทำลายขยะนะครับ เป็นเตาเผาขยะ เห็นไหมครับ แต่ละถุงนะครับ ก็จะเป็นชื่อของทหารนะครับ อันนี้จะเป็นห้องรับเสื้อผ้าของ นาวิกโยธินนะครับ ที่อยู่มันเป็นพวก marine นะครับ เวลาเสร็จก็บอกชื่อแล้วก็รับไปทั้งถุงเลย
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทหารเรือ navy กับ marine ต่างกันยังไง navy เป็นทหารเรือที่รบอยู่ในเรือในทะเล หน้าที่หลักๆก็เป็นการครองน่านน้ำครองอากาศทำการรบในทะเลครับ ส่วน marine คือทหารที่ทำการรบบนบกของกองทัพเรือ หน้าที่หลักๆคือเป็นกองกำลังยกพลขึ้นบกเพื่อยึดหัวหาดครับ
ราชการหน่วยงานพอรู้ว่าทหารในสังกัดตัวเองตาย
อ่า
ก็ต้องมานั่งพิมพ์จดหมายอย่างนี้ไงเพื่อส่งให้กับญาติพี่น้องหรือพ่อแม่หรือว่า
ให้รับรู้ว่าลูกเขาเสียแล้ว
คน ที่อยู่ที่ใช่ลูกเขาเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เขาจะได้ คุณวรพงษ์ค่ะรับยาช่องสามค่ะ
มีภาพยนตร์หลายเรื่องเลยนะครับ ที่ใช้เรือลำนี้ในการถ่ายทำที่เรารู้จักกันได้แก่ USS Indianapolis นำแสดงโดยนิโคลัส เคจและอีกเรื่องหนึ่ง Under Siege นำแสดงโดยสตีเวน ซีเกิลนะครับ ต่อไปเป็นส่วนที่ สาม นะครับ USS Drum เป็นเรือดำน้ำของกองทัพเรือสหรัฐ เริ่มใช้งานตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ทำหน้าที่ป้องกันและปราบปรามไม่ให้เรือของฝ่ายศัตรูเข้ามารุกราน ตามไปชมกันเลยครับ
It's small for me, me, me.
ไอสัตว์กว่าจะผ่านแต่ละประตู
ทหารเขาต้องผอมๆไหม
ไอ้เหี้ยทหารฝรั่งมีผอมๆแล้วมันตัวใหญ่ๆอย่างนั้นแหละ ถ้ากูเป็นทหารฝรั่งกูจมน้ำตาย ก็จะผ่านนะแต่ละประตูทำให้ใหญ่หน่อยก็ไม่ได้ เป็นตอร์ปิโดที่อยู่ในเรือตอร์ปิโดใต้น้ำที่เราเคยดูหนังในเรื่อง อู ห้าเจ็ดหนึ่ง ที่เขายิงเอาไว้เนี่ยลูกเท่านี้ดูเอง ยาวจากนี่ถึงนี่เนี่ยมีใบพัดหมุน หาดูยากนะฮะ ไปซื้อตามร้านขายของเก่าก็ไม่มีขายหรอกเชื่อผม
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเรือรบ เรือดำน้ำ อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ก็แวะมาที่นี่ได้เลยนะครับ กับ USS Alabama
มีธงชาติไทยด้วยนะครับ
หลังจากนี้เราจะเข้าสู่รัฐมิสซิสซิปปีเพื่อเข้าที่พัก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดตามทาง The Outsider Channel นะครับ